บทสัมภาษณ์ทิ้งบอมของโมซาลาห์มีใครบางคนไม่อยากให้ผมอยู่กับสโมสร MohamedSalah ออกมาตอบโต้อย่างดุเดือด หลังถูก drop เป็นตัวสำรองแบบกระทันหัน โดยอ้างว่าเขาถูกโยนความผิดให้รับไปเต็มๆ thrown under the bus และยอมรับว่าเขาอาจจะย้ายออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้ ซาลาห์เป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ถูกใช้งานในเกมเสมอลีดส์3-3 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา และเขาได้ให้สัมภาษณ์ที่หาได้ยากในโซนผู้สื่อข่าวหลังจบเกมโดยมีประเด็นสำคัญดังนี้ กล่าวหาสโมสรว่าโยนความผิดให้เขารับ กล่าวว่ามีใครบางคนไม่อยากให้ผมอยู่ที่สโมสร อ้างว่าตอนนี้เขาไม่มีความสัมพันธ์ใด ๆ แล้วกับ ArneSlot เผยว่าเขาบอกแม่ให้มาดูเกมเจอไบรตันสัปดาห์หน้า เพราะอาจจะเป็นการบอกลาแอนฟิลด์ ในขณะที่ประเมินการแข่งขันซาลาห์กล่าวว่า มีบางสิ่งที่เขาไม่อยากจะเชื่อ และเมื่อถูกถามให้ขยายความเขาตอบว่า เรื่องที่ผมนั่งสำรองตลอด 90 นาทีนั่นสิ นี่เป็นครั้งที่ 3 แล้ว คิดว่าเป็นครั้งแรกในอาชีพของผมเลย ผมผิดหวังมาก ผมผิดหวังมากๆ ถ้าให้พูดกันตามตรง ผมทำให้กับสโมสรแห่งนี้มามาก ทุกคนก็เห็นกันตลอดหลายปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะฤดูกาลที่แล้ว การต้องมานั่งสำรองแบบนี้ ผมไม่รู้เหตุผลเลยจริง ๆ ดูเหมือนว่าสโมสรพยายามจะโยนความผิดให้ผมรับจบ throwing me under the bus นั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึก ผมคิดว่ามันชัดเจนมากว่ามีใครบางคน อยากให้ผมเป็นแพะ สโมสรให้สัญญากับผมมาเยอะแยะเมื่อช่วงซัมเมอร์ และจนถึงตอนนี้ผมนั่งสำรองมา 3 เกมแล้ว สโมสรจึงพูดไม่ได้ว่าพวกเขารักษาสัญญา ผมเคยบอกมาก่อนหน้านี้ว่า ผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้จัดการทีม แต่จู่ๆเราก็ไม่มีความสัมพันธ์ใดๆต่อกันแล้ว ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น สำหรับผมแล้วดูเหมือนว่าผมอยากจะพูดว่ามีใครบางคนไม่อยากให้ผมอยู่ที่สโมสร แต่ก็นั่นแหละ กับสโมสรนี้ผมจะสนับสนุนเขาตลอดไป ลูกๆของผมก็จะเชียร์ทีมนี้ ผมรักสโมสรและจะเป็นแบบนั้นตลอดไป ซาลาห์ยอมรับว่าเกมกับไบรตันอาจจะเป็นเกมสุดท้ายของเขากับลิเวอร์พูล ผมโทรไปหาแม่เมื่อวานและบอกท่านว่ามาดูเกมเจอไบรตัน ไม่สำคัญว่าผมจะได้เล่นหรือไม่ แต่ผมจะซึมซับบรรยากาศให้เต็มที่ เดี๋ยวเราคงได้เห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ในหัวของผมคือ ผมจะไปมีความสุขกับเกมนั้นไม่ว่าจะได้เล่นหรือไม่ ไม่ว่าจะนั่งสำรองหรือไม่ ผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ แต่นั่นจะเป็นเกมที่แอนฟิลด์ผมจะบอกลาแฟนบอลก่อนไป African Cup of Nations เพราะผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อผมไปอยู่ที่นั่น ซาร่ากล่าวต่อว่าสำหรับผมแล้วยอมรับไม่ได้เลยถ้าให้พูดกันตามตรง ผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้ทำไมถึงเกิดขึ้น ผมไม่เข้าใจเลย ผมคิดว่าถ้าผมอยู่ที่อื่น สโมสรทุกสโมสรก็คงจะปกป้องนักเตะคนนี้ ผมไม่รู้ว่าทำไมผมถึงต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์นี้ แต่ในมุมมองของผมตอนนี้เหมือนกับว่าคุณโยนโมให้รถชน รับผิด เพราะตอนนี้เขาเป็นปัญหาของทีม ผมคิดว่าผมไม่ใช่ปัญหานะ ผมทำให้กับสโมสรแห่งนี้มามาก เพื่อให้ได้มาซึ่งความเคารพที่ผมต้องการ และผมไม่ควรต้องมาสู้เพื่อตำแหน่งของผมทุกๆวัน เพราะผมพิสูจน์ตัวเองจนได้มันมาแล้ว คนอาจจะพูดว่าคุณไม่ได้ใหญ่ไปกว่าใคร ผมไม่ได้ใหญ่ไปกว่าใครนะครับ ผมแค่ได้ตำแหน่งนี้มาเพราะความสามารถของผมคนเดียวเท่านั้น
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ